ครูเอนะคะ ใช่แม่น้องโบนัสไหมคะ
ตอนแรกขาสั่นเวลาลงเอาเส้นลงมา
โอ้ยวันนี้อยู่
ครับ สวัสดีครับผมอยู่กับชายบ้านนาครับ โอ้ วันนี้เรามาดูเหลานะครับ เหลา ทาสีโกดังนะครับ ทาสีที่จอดรถ แหมสุดยอดมากเลย ไปฉีด วัคซีนมาไม่มีอาการใด ๆ ทั้งสิ้นเลยเหลาเราเนี่ยสุดยอดมากเลยเนี่ย ปวดคงปวดแขนอะไรก็ไม่มี ตื่นเช้ามาปกติยาแก้ปงแก้ปวดไม่ต้องกิน โอ้ย สุดยอดมากเลย ถือว่าร่างกายแข็งแรงมากนะเหลานี่ ดูสิครับ ขยันมากเลยเหลาเรา อยู่ข้างบนนะครับ เหลาวันนี้ขึ้นนางร้านไปทาสี โอ้ ขยันจริงๆ ฝั่งนี้ก็เสียบอย <coughs>
ยังค่ะ
ครับผม
คือครูครูเอกก็ออกส่งงานตามบ้านนะคะแต่ไม่รู้บ้านโบนัส
นี่สังกะสีเก่า ตาบอกว่าจะเอาไว้ทำเถียงนาเนาะ อันภาษาลาวเขาว่าจังสี่ป่ะ
เออ
เถียงหน้าเนาะ
เออ
คันภาษาไทยเถียงนี่คือ เถียง <laughs>
ดราม่าอีกแล้ว
โอ้ เหลาไม่เสียวว่าเหลาอยู่สูงแท้ โอ้ยไปฉีดวัคซีนมาไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น ว่าสงสัยฉีดน้ำเกลือมั้ง <laughs> เรานี่ ขนาดผมว่าผมร่างกายผมยังเจ็บนั่นเจ็บนี่ยังหมดแรงเลย เหลาไม่เป็นอะไรเลยเหลานี่โอ้สุดยอดเลยเหลา
งานแค่นี้เหนื่อย
หรือถ้าเช้าไม่สะดวกก็มาบ่ายนะคุณครูนั่งปั่น
ที่นั่งตัดวันละสองร้อย
ให้มาเช้า
อยู่ที่เดิมแค่ขยับมือยังว่า
เพราะว่าคนจะได้ไม่เยอะว่าคุณครูนั่งปั่น
ผมใส่เกียร์ใส่อะไรอยู่ แค่ขยับหมุนไปหมุนมาในรถ
จ้ะเดี๋ยวคุณครูจะรอนะคะ ที่เทศบาลนะคะ เทศบาลปราสาทเด้อ อยู่ตรง รู้จักอยู่เนาะค่ะ
มาตรงเลยอะไรนี่แต้มเนี่ย งวดหน้าแหละเด้อเอาไปมาไป
ค่ะนิคม ไม่ใช่ตลาดนิคมนะ
เอาไปมาเนี่ยเอาอะไรมาใส่ เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องพริก คุยเรื่องนี้นี่ใครเอาเสื้อที่ผมมารถถูเอามาใส่เนี่ย
เร็วมากเลยครับ อาจารย์ชูเมื่อวานอาจารย์ชูยังไม่ได้มุง ก็เจอฝน แต่วันนี้ลุกมาแต่เช้าดูสิครับโอ้ฝีมืออาจารย์ชูนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ชูบอกว่างานแค่นี้จิ๊บจิ๊บ ดูสิครับ อันนี้ พื้นปูนก็ฝีมืออาจารย์ชู มุงสันไทยก็อาจารย์ชูโอ้
คนเดียวเลยเด้อ
มีแต่อาจารย์ชูคนเดียว
คนเดียวเลยคนเดียวเลย
อ๋อ อ๋อมีต่อแต้มด้วยโอ้ยต่อแต้มน้อยใจ
คนเละทำ
เออมีต่อแต้มด้วย โอ้
อ๋อ อยู่จะออกกำลังกายแล้ว อาปากด้วยเหรออาปากด้วย
เอ ต่อแต้มน้อยใจ
อาปากแล้ว
อ๋อก็ทั้งทีมงานเลยครับไม่ต้องน้อยใจหรอกครับ ทั้งทีมงานเลย ที่อาจารย์ชูเป็นหัวหน้าใหญ่ไง
ไอ้เหล็กเส้น ช่วยอะไร กันชาติไง
ไหน
ไม่ใช่เหล็กเส้น
เนี่ยยึดโครง
ไม่ก็เขาก็ยึดเนี่ยกันโยกไงยึดเนี่ยไม่ให้มันโยก ที่จริงอ่ะที่จริงเขาจะ
เป็นโค้งเลย
เขาจะใส่ตรงมุมด้วยเนาะเป็นตัวรัด
อันนี้อันนี้ทำยาก
อ่ะเรามาดู
แล้วถ้าถ้าถ้าทำถ้าถ้าทำแบบ
มาดูเหลา
เป็นฉากไอ้ทำเนี่ยดาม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 ตามเสาเสาได้ไหม
เรามาดูเหลานะครับ โอ้ เนี่ยงานนี้ถ้าไม่มีเหลาสงสัยไม่เสร็จ อุ้ยโอ้โหเฮ้ยสลัดใส่เลยเว้ย โอ้ นู่น โอ้ย
ไปยืนได้ยืนทาสีอยู่
โอ้ยไม่น่าเลย โอ้ย ไปไปยืนไปยืนใกล้เสียบอย <laughs> ทานเสีย โอ้ยเสียบอยน้อยใจแล้วดูสิตะคอกโวกวากใส่เลย โอ้
เกิดมา
โอ้เหลาลงมาข้างล่างแล้ว สงสัยจะร้อน
หน้าก็ยิ้มนะ
ครับหลับทีนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม